ครั้งแรกที่เห็นโครงการครับก็จะเป็นแบบแนวพี่ๆที่โรงเรียนนะครับมาโพสต์ไว้ใน Facebook แล้วผมก็เข้าไปดูโครงการว่ามีรายละเอียดเป็นยังไงครับวิสัยทัศน์ของโครงการเนี่ยน่าสนใจมากก็คือทางโครงการต้องการที่จะทำให้เด็กไทยได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกันก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำงานอยู่ก็เป็นโปรแกรมเมอร์ครับมาประมาณปีกว่าๆครับแล้วก็ได้เห็นโอกาส ของ Teach For Thailand เนี่ยครับตอนที่ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ก็คิดอยู่ทุกวันครับว่าที่เราทำงานอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์เราหรือเปล่าจากที่เราลองทำงานไปเรื่อยเนี่ยลองคิดไปคิดมา มันไม่ได้ ตอบโจทย์ชีวิตเรามากนักรู้สึกว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่าการทำงานออฟฟิศก็เลยเห็นopportunity ทางด้าน Teach For Thailand ที่ สามารถเป็นครูได้2ปีนะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเด็กๆครับผม ก็เลยสนใจที่จะมาเป็นครูตรงนี้ครับผมเนี่ยก็เป็นคนที่รู้จักคนเยอะรู้จักมีเพื่อนมีรุ่นพี่รุ่นน้องเยอะทีนี้เนี่ยตอนที่เขารู้ว่าผมมาเป็นครูทุกคนก็ตกใจว่าทำไมแล้วเขาก็มีหลายคนที่เขาก็สนใจเหมือนกันที่แบบอยากจะช่วยเหลือเด็กๆอยากจะช่วยพัฒนาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีบางส่วนที่อยากจะช่วยโดยการช่วยมาสอนแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะทำงานประจำวันธรรมดาเขาอาจจะมาไม่ได้ก็เลยเกิดโครงการ Saturday School ขึ้นมาว่าวันเสาร์เนี่ยที่เขาว่างจากการทำงานสละเวลาวันเสาร์ประมาณสักครึ่งวันเช้าอะไรเงี้ยครับมาช่วยสอนนักเรียนในโรงเรียนของผมก่อนเรื่องเนื้อหาที่เขาเอามาสอนเนี่ยเราจะยังไม่ fix ครับว่าเป็นเนื้อหาอะไรโดยเราจะเน้นสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนก่อนเช่นถนัดการวาดรูปศิลปะเงี้ยเขาก็จะให้เขามาสอนทางด้านศิลปะนักเรียนคนไหนที่อยากจะเป็นสถาปนิกหรือว่าจบไปทำงานทางด้านวาดรูปหรือว่าเขามีความถนัดทางด้านศิลปะเนี่ยเขาก็จะมีแรงบันดาลใจในการเรียนในการศึกษาถ้าในมุมของนักเรียนนะครับเขาได้มาเรียนในวันเสาร์เนี่ยทำให้เขาแบบพัฒนาความรู้อีกอย่างนึงก็คือเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะมีอนาคตที่ดีขึ้นครับรู้สึกว่าเขาแบบได้อะไรพิเศษจากคนอื่นด้วย
คือคุณแม่ของใหม่เป็นครูอยู่แล้วค่ะ คุณแม่เป็นครูที่จุฬาส่วนตัวใหม่เองเนี่ยเวลาเรียนหนังสือก็ชอบที่จะอธิบายเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นว่าพอเพื่อนหน้าแบบอ๋อเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้วก็มีความสุขไปด้วย หรือว่าแบบพอโตขึ้นมาหน่อยเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้ไปเข้าค่ายอาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกสนุกรู้สึกว่าการอยู่กับเด็กๆ มันก็ทำให้เรามีพลังงานที่สนุกแล้วก็แบบได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดเริ่มต้นที่ใหม่อยากสนใจเข้าร่วมโครงการ Teach for Thailand นะคะพอใหม่จบมาใหม่ๆ ตอนแรกก็ไปทำงาน ในสำนักงานก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่นะคะAcademic Officer ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วเสร็จแล้วก็พอเห็นว่ามีโครงการ Teach for Thailand เกิดขึ้นในเมืองไทยก็เลยดีใจ เพราะจริงๆอะอยากเป็นครูมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะเป็น เพราะว่า งานมันหนักเงินเดือนมันน้อยค่ะใครๆก็ทราบ ก็เลยตอนนั้นยังไม่ได้เป็นครู แต่ว่าพอเห็นโครงการมาก็รู้สึกมันใช่เลย มันตอบโจทย์เราก็เลยมาสมัครเข้าร่วมโครงการค่ะ เวลามีปัญหาใหม่ก็มาที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีครูพี่เลี้ยงคอยดูแลคอยให้คำแนะนำอยู่ว่าถ้าเราสอนเด็กไม่ได้เนี่ยเราตรงนี้ทำให้เด็กไม่เข้าใจเนี่ยเราจะสามารถทำยังไงได้บ้าง แล้วคุณครูท่านอื่นก็ให้คำปรึกษาอย่างดี ในแง่ของพฤติกรรมเด็กอธิบายว่าอ๋อเด็กคนนี้ที่บ้านเขามีปัญหาอย่างนี้เขาเลยมีพฤติกรรมอย่างนี้นะคะ และนอกจากนี้ด้วย fellow ด้วยกันด้วยเพื่อนๆด้วยกันที่ทำโครงการด้วยกัน ก็เวลามีปัญหาอะไรก็มาแชร์กันมาคุยกันเพื่ออ๋อเธอทำอย่างนี้มันเฮ้ยเธอลองทำวิธีฉันสิอะไรเงี้ยฉันทำอย่างนี้ที่โรงเรียนเงี้ยเราก็เอาวิธีที่เพื่อนแนะนำมาปรับใช้ได้ เพราะว่าก็มีคนที่เจอประสบการณ์คล้ายๆกับเราอยู่ที่โรงเรียนอื่นและโรงเรียนเดียวกันเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยกันได้ค่ะ
ช่วงแรกสารพัดเลย <laughs> คือแบบว่าเจอพอแบบมาทำช่วงครึ่งเทอมแรกอะค่ะแบบว่า คิดว่าแบบเออเราอาจจะไม่เหมาะกับงานนี้แน่ๆเลยท้อเหลือเกินเหนื่อยมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ทำให้อดทนได้ก็คือส่วนหนึ่งเลยนะคะก็คือจากคนในองค์กรน่ะค่ะช่วยเรามากๆก็คือเพื่อนเพื่อนในกลุ่มกันเองคือเราก็จะ meeting กันบ่อยมากเวลาเรา fail เราก็โอเคไปทานข้าวกันแล้วก็คุยกันแชร์ความรู้สึกกันให้มันดีขึ้นแล้วเราก็มาคุยกันเรื่องงานให้ดีขึ้น แล้วตัวนักเรียนเองก็เป็นกำลังใจมากคือถึงแม้ว่าช่วงแรกนะคะพัฒนาการเขาน้อยแต่เราก็เห็นว่าเราก็ต้องอดทนค่อยให้เวลาให้โอกาสไปเรื่อยๆซึ่งเหมือนพอเราเป็นครูอะเราก็รักนักเรียนแล้วพอรักปุ๊บก็อะไม่เป็นไรให้โอกาสได้อันเนี้ยก็เลยทำให้ยังสู้ได้ไงค่ะ
ทั้งชีวิตไม่เคยอยากเป็นครูเลยค่ะไม่เคยไม่เคยเลยเพราะเราเป็นเด็กนักเรียนที่แบบไม่ค่อยเรียนแล้วก็ชอบทำอะไรนอกห้องเรียนมากกว่าทำกิจกรรมทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ชอบครูแล้วก็ไม่อยากเป็นครูตอนเราเป็นเด็กนักเรียนเราก็เป็นนักเรียนที่ไม่ได้ดีเลย แล้วครูก็จะชอบแบบว่ามองเราไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าชาติเนี้ยยังไงไม่มีวันเป็นครูแน่นอน แต่พอมาสอนพิเศษอะแล้วพอแบบแต่ Teach for Thailand ก็ไม่ได้ให้เราเป็นครูแบบครูเป็นครูในระบบ 100% แต่เป็นครูที่จะเป็นยังไงให้แบบให้เป็นครูคนที่เราเคยอยากจะเรียนด้วยเป็นครูยังไงเป็นครูที่ เราอยากจะเห็นเราอยากจะเป็นอะไรเงี้ยมันเลยไม่เหมือนกับว่าเธอมาเป็นครูในระบบนะเธอมาเป็นครูแบบที่เขาเป็นกันมันก็ไม่ใช่เหมือนกับว่าให้โอกาสเรา ทำความรู้จักเรียนรู้อาชีพนี้ใหม่ ด้วยมุมมองที่แบบใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็บุ้งกี่เรียนอยู่ค่ะ แล้วก็ระหว่างทำเรื่องจบอ่ะบุ้งกี่ก็ได้รู้จักกับโครงการ Teach for Thailand ทีนี้ก็รู้สึกว่าโครงการนี้มีความน่าสนใจ ได้ยินมาว่าให้เข้าไปเป็นครู 2 ปี เราก็คิดว่าเป็นครูเหรอ ก็มานั่งคิดดูว่าการเป็นครูเนี่ยความจริงแล้วมันช่วยเหลือได้เกือบทุกอาชีพเลย ตอนแรกได้ยินแคมเปญแบบว่าเฮ้ยเราเข้ามา2 ปีนะ เราจะได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ เชื่อไหมว่าบุ้งกี่ไม่เชื่อนะ อะไรรอยยิ้มของเด็กๆเหรอ มันจะไปอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ แต่พอเข้ามาอยู่ที่นี่ได้สัมผัสจริงๆ สุดท้ายแล้วตอนนี้รอยยิ้มของเด็กเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ตรงนี้ได้ มีกำลังใจตื่นเช้าขึ้นมาทำงานทุกวัน แล้วก็เหมือนกับมีแรงที่จะทำงานหนักแค่ไหนอะแต่ฉันรู้ว่าทำเพื่อใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคนที่สนใจนะครับในโครงการ Teach For Thailand นะครับไม่ต้องลังเลครับที่จะเข้ามาลองสมัครหรือว่าเข้ามาลองเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการว่าโครงการนี้เนี่ยเข้ามาทำแล้วได้อะไร นักเรียนจะได้อะไร ผมว่ามันคุ้มค่ามากๆกับชีวิตช่วงชีวิตใน 2 ปีที่อยู่ในโครงการครับผม
สำหรับคนที่อยากเข้าร่วมโครงการนะคะ พูดเลยว่างานนี้หนัก งานนี้เหนื่อย แต่งานนี้มีความสุขมาก แล้วก็ งานนี้จะทำให้ช่วงเวลา 2 ปีนี้มันจะมีคุณค่ามากๆ ทั้งได้พัฒนาตัวเองให้เรามีความเป็นผู้นำมากขึ้น คุณจะพานักเรียน ไปสู่ความสำเร็จทั้งในแง่ของการเรียน และในแง่ของพฤติกรรมเขายังไง นะคะ และนอกจากนี้ทำให้จิตใจของตัวเองมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจจะมาเข้าร่วมโครงการก็อยากเป็นกำลังใจให้ค่ะ คือความเป็นตัวเองของแต่ละคนเนี่ยมีความสำคัญมาก แล้วนักเรียนต้องการจริงๆ คือก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายแต่มันไม่ได้ยากเกินความสามารถของทุกคนเนี่ยแค่เราเป็นตัวเองอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็คือสิ่งที่มีค่าสำหรับนักเรียนแล้ว คนหนึ่งคนหรือว่าพลังเล็กๆหนึ่งพลังอะมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ
บุ้งกี่คิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ คนที่อยากแก้ปัญหาสังคม คนที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น ช่วยกันลงมือทำเลยดีกว่าค่ะ ดีกว่าที่จะมานั่งพูดกันเฉยๆ และเด็กๆเนี่ยเขารอเราอยู่มากๆอะค่ะ
แค่ว่าคนทุกคนเนี่ย สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเก่งขนาดไหน มันอยู่ที่ว่าเรากล้าหรือเปล่า เราก้าวข้ามความกลัวของเราบางอย่าง แล้วก็แค่ลงมือทำ ตัวแขเองก็เคยคิดว่าแขทำไม่ได้ สุดท้ายแล้วพอเรามาอยู่จริงๆอ่ะ เราจะได้รู้ว่าเราทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดนะ มากกว่าที่เราคิดมากๆ